ครับผมเพื่อนๆก็สวัสดีนะครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมนะครับเป็นพระเหรียญนะของหลวงปู่ศุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่า แต่รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นหลังๆหน่อยนะครับเป็นปีราวปี19นะ ก็ไม่ทันทันปลุกเสกนะครับแต่ว่าพิธีดีมากนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ แล้วก็ต้องบอกก่อนเพื่อนๆว่าเหรียญเนี้ยผมไปหาข้อมูลมานะครับเขา ไม่ได้นิยมเล่นหาบล็อกนี้นะแต่บล็อกเนี้ยผมก็ดูเทนะครับแต่ว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ลงคอมเมนต์แล้วกันนะครับเขาจะนิยมเล่นบล็อกนะครับ ฐานเต็มยันแตกนะ แต่อันเนี้ยผมก็ดูว่าหลังมันใช่นะครับแล้วก็หน้าตาก็เลยคมชัดดีแบบเนี้ยก็เป็นพระแท้นะครับ ที่เคยสร้างยุคราวคราวเดียวกันนั่นแหละครับนะเท่าที่ผมดูก็ราวปีประมาณ2กว่า1กว่า19อะไรพวกนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีข้อมูลอย่างไรก็ลงคอมเมนต์บอกกล่าวกันได้ละกันแต่ว่าเบื้องต้นผมดูแท้นะครับแต่จะเป็นย้อนยุคหรือว่าอย่างไรเนี่ยก็อีกเรื่องหนึ่ง นะผมดูเป็นพระแท้นะครับนี่เหรียญนี้เพื่อนๆที่เห็นอย่างไรลงคอมเมนต์ละกันใครมีข้อมูลอย่างไรก็ร่วมบอกเราได้นะครับคือบล็อกที่เขานิยมเล่นเนี่ยแจกันเนี่ยก็จะมีพวกลายดอกไม้เป็นลายจุดนะครับด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นมีลายกระหนกนะตรงพศต่างๆนะครับ แต่เหรียญเนี้ยไม่มีนะไม่มีนะ จะเมื่อเปิดเปรียบเทียบจะเห็นชัดเจนนะครับ รอยพวกกระหนกอะไรจะหายไปแต่ความลึกคมชัดเนี่ยเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญแท้เลยผมดูแท้นะครับเนี่ยเห็นไหมความลึกคมชัดมีนะผิวเหรียญตึงดีนะครับแต่ว่า เรื่อง สร้างยุคไหนอะไรอย่างเงี้ยเสริมหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ ถ้าถามว่าเทไหมก็ดูเทนะแบบนี้นะครับเห็นไหมเส้นทุกอย่างเนี่ยคมลึกชัดเจนดีนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ คือถ้าเป็นเหรียญมีความคมอย่างเงี้ย ก็แท้ละแต่ว่า ยุคไหนสมัยไหน เสริมอย่างไรอันนี้อีกเรื่องนะครับ คือดูแท้ได้ก่อนนะแบบนี้ผมก็ดูแท้แล้วก็สวยมากนะแก้สวยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆจะ มีข้อมูลอย่างไรก็บอกกล่าวมาแล้วกันนะเบื้องต้นเนี่ยผมดูแท้เลยแหละนะแบบนี้นะครับตัวหนังสือนี่คมมากนะ คมมากๆเลยเห็นไหม หลวงปู่ศุขนะครับ รอยกระนกอะไรต่างๆเนี่ยชี้ชัดไปในทางพระแท้นะครับแบบนี้ แบบนี้เก๊ก็ ไม่รู้ว่าจะว่าอย่างไรนะเพราะคมมากนะครับเห็นไหม นี่ครับคือตรงฐานเนี่ยไม่เต็มนะครับตรงพศเนี่ย คือบล็อกนิยมก็อย่างที่กล่าวไปนะครับเขาจะเล่นบล็อก ฐานเต็มยันแตกนะ คือยันด้านหลังนะครับก็จะมีแตกแล้วนะครับแต่เหรียญนี้ก็ยันแตกเหมือนกันแต่ฐานไม่เต็มนะ อันนี้เขาแยกอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งหาไม่เจอเหมือนกันว่าไอ้บล็อกเนี้ยนะเป็นบล็อกที่ออกวาระอะไรด้วยนะครับใคร ร่วมบอกกล่าวก็ร่วมบอกกล่าวได้นะครับมีข้อมูลอย่างเงี้ยแต่เบื้องต้นเนี่ยดูแท้ก็เลยอยากนำมาให้เพื่อนๆศึกษากันนะครับแล้วก็ถือว่าผิวสวยด้วยนะครับไม่ผ่านการทำผิวนะ ก็ ผิวแบบนี้ถึงยุคนะผมดูว่าถึงยุคนะครับนี่นะครับ คมลึกชัดเจนดีนะ แบบนี้นะ คมมากๆเลยนะครับสิ้นสายรายละเอียดนี้ ชี้ชัดไปในทางพระแท้เห็นไหมยันข้างหลังแตกหน่อยๆตรงตัวมา ตรงไปชั้นตัวอุนะครับ เนี่ยสนิมข้าวอะไรพวกนี้ความเก่าความแห้งเดิมก็ได้ ก็อย่างที่บอกไปก็อาจจะเป็นบล็อกที่แบบ ออกที่วัดอื่นหรือว่าสร้างวาระเดียวกันมีหลายบล็อกก็เป็นไปได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องแล้วแต่ว่าข้อมูลแต่ละบุคคลนะครับแต่ว่าที่ผมอยากจะนำมาให้เพื่อนพิจารณาเนี่ยคืออย่างเงี้ยผมก็ดูแท้นะครับแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นบล็อกที่นิยมเล่นหากันแต่แบบเนี้ยแท้แน่แล้วก็ ดูว่าถึงยุคนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ร่วมบอกกล่าวกันมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับอันนี้ก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกนะครับผมก็อยากจะมาแชร์ความคิดเห็นกับเพื่อนๆนะว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรมีข้อมูลอย่างไรก็ร่วมแบ่งปันที่ใต้คลิปได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ